โว้ เกือบสองโลคนทีเนี่ย
โอ้ยมาอยู่ละสองโลนะ
เห็นบ่
เออ เจ็บ
ออกมาปล่อยได้บ่
ว่าแต่สามบนหก ไปได้สองโลหกมันบ่ปานนี้นะ
เหรอ ตัวบักแง่เลยเนาะ คุ้มค่าเงี้ยแล้วตัวเดียวอ่ะ <laughs> แล้วก็มันเอาดีบ่ครับเนี่ย เอาดีบ่
มีเป็นลูก
มีแตะลม
เช้านี้มันหลม
เหรอ นี่ปลาตะเพียน ปลาหยังปลานิล
ปลานิลสองตัว
เอาละ
ไปต้มให้หลานกิน
พอได้กิน อยู่
เช้านี้ลมอยู่เนาะเงีย ใส่เงียปัดวาเล่น
บ่ สุดแค่นี้เหรอวะเนี่ยฮะ
ฮะ มีแค่นี้นะโมเบ็ดอ่ะ
บ่ ทางในก็เป็นด่างเบิด
ได้
โอ้น้ำแห้งหลายจังเนาะ อันสุดๆกับพันว่าน้ำอ่ะ
ไปไปในในคนดี
ทางไหนอีกบ่เป็นเวิ้งเข้าไปอีกดิ แมวหลายจังอะเนาะ
แม่นบอก แมวมาจังเลย ส่งมือแล้วก่อน
เอาเหลียวเบ้อเดี่ยวลงมามีมีเต็มมือหมดอ่ะ
อย่างเนี้ย ไอ้อ่างหุ่นต้องใส่ป่าบ่
บ่เอาติ
บ่เป็นทาแล้วป่ามันมีแต่ใส่น้อยแล้ว
อืม
อ่าง
น้ำเหี้ย
เนี่ยนะ ป่ากินง่ายเลย
ครับ
อ่างในอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวระเบิดอ่ะ
อืม
ไปวังฝนนั้นได้ทุกมื้อเว้ย
ติดพุ่นอ่ะ
โอ้ไป ใส่ สี่ขีดห้าขีดสี่ขีดสามขีดสี่ขีดแล้วทุก
โอ้เป็นตาสะออนนำเลยเด้
วางไปเดียวมันกินนะ
โอ้บ่ได้มาเห็นตอนดึงเนาะ
ใครดินก่อ
ได้แต่เช้าดิ
เออวัง วังเที่ยงนี่ที่เราได้นะ
เหรอ โอ้บ่อยู่บ่ว่างเด้มื้อนี้ หาหมอ เจาะเลือดอ่ะ ตอนเช้าอ่ะ ปานนั้นก็เกือบ เจอรอบปลาย คนสุดท้ายพอดี <laughs> <coughs>
ตรวจ
ตรวจไวรัสซี
ฮะ
ติดตามอาการไวรัสซี
โอ้
โอ้คาไตบ่ดีอะไปรอบเนี้ย เป็นไข้เดี๋ยวล่ะ ไปทุกเที่ยค่าไต
เป็นกันไล่เนาะเวลาซีนะ
ดี โอ้
เขาดูอาการกันไล่ เป็นกันไล่
แถวบ้านผมมันอันดับหนึ่งแล้วเนาะ
แต่ว่าก็กระจัง
บ่
เออ ก็กระไล่จัง ผู้ใดรักษาตัวได้บ่กินเหล้ากินยาก็โอเค ให้ให้อยู่
ยึด
เล่นเหล้าเล่นยาได้ก็ยัก
โอ้ย บ่เหลือละ กินเหล้ากินยา เอา ยวบลงไปได้ไหม
ตอบสิแฮะเว้นเดี๋ยว โอ้ย ตอบเป็นไง
ลงจากคันมือนะสิบ
ผมค่อยแฟด
อ๋อ
คนของเรา
ของเพื่อนที่
โอ้ยแปดขันนี่ก็เปลี่ยนเงียจนว่าเล่น
<coughs> ขาดเปลี่ยนลอมบ่
อืม
กลับไปไปแวะบึ้งม้วนนั่น เอาเอาอีจากตัวได้อัน ไซโล <laughs> สองโลนะ
โอ้ยาก ยากเหลือเกิน
สวย
<laughs> ยากเลย
เรา เราว่าตั้งแต่ตกมาจ้ามาได้ตัวนี้
กาได้ตัวเดียวเดี๋ยววะ
ไป
เพิ่งได้ตัวเดียว
<laughs>
ตอนนั้นก็มีสี่ขีดห้าขีดเจ็ดขีดตัว
โอ้
ใหญ่สุดก็บ่เกินเจ็ดขีดน่ะใหญ่สุดแล้ว
บ่
นะฮะ
บางหันบางหนาวหนาวหลงมันหมุมหัน ได้ส่งโลหกส่งโลหกปานนี้นะ
ครับ
ปรากฏได้โลครึ่ง
อืม
โล
ครับ โอ้ไซโลเครื่องนี่บด
โอ้เสีย
บ่
โคตรอ่ะ
โอ้ก็เป็นตะเบิงนี่ล่ะ
โอ้นวด
<laughs>
พัดพังยางขึ้นบางยาง โอ้มัน มันดึงแหงอย่างก็ทีแรกนะฮะเวลามุ่นมาบ่ค่อยดิ้น
บ่เวลามันมันโชบกินเหยื่อ
เออ
มันโชบมันโชบลงไปเลยเด้
ดึงจะรัดนั้นเลยละดึงแหงจัง
ฮะนะ โชบแล้วมันดึงไปเลย
เออเวลาเขา
คือกับปลากดคือเอ้ยคือกับปลาดุกไง
เออเขาตวัดนะฮะ พอดึงลากมาแล้วบ่ดิ้นแล้วมัน
บ่สู้
บ่บ่สู้
ฮะนะ
ลากมาดึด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 ซื่อเนี่ย โอ้ พอ
ติกปลากดนี่ให้คิดถึงปลาดุกนะ
พอ พอพ้นน้ำเนี่ยโอ้ยดึงนวด เอาเก็บยางก็โอ้วะ
<laughs> เป็นอย่างน้อ
เออเลี้ยงอุ้ยหุ้ยนะเว้ย
โอ้ กินได้หลายมื้อเลยนะ
โอ้โหลูกใส่ได้กินปลากดซื้อคันเบ็ดให้อีกสองคันเนี่ย
บ่
สองคันนะ
<laughs>
บ่เคยบ่เคยได้กินปลากดจะแค่เด้
เจ้าของติกา
เออ
<laughs>
แต่ว่าเล่นได้ปลาบ่อนี่ล่ะเบ็ดเดียวกับปลาบึกแน่ปลาดินแน่
ครับ ครับ
พอได้กินปลากดแล้วซื้อสั่งคันเบ็ดให้พออีกสองคัน นี่ก็เบ็ดเก่าแต่หม้อนะบ่ได้ตะกี้บ่ได้เล่นเบ็ดจะแค่
ครับ
ก็มาเล่นวังปีนี้นะแต่ปลายกลางฝนมาเนี่ยฝนที่แล้วนะ
นะอีกหน้อยผมก็สิได้เล่นคือกันนั่นน่ะ มันเป็นตาปวด
เอามัน
เป็นตา เพลิน
มันคลายเครียดดีเราเฮ็ดงานเมื่อยก็ได้พัก
อันน่ะ แม่น
มาเล่นอยู่อย่างนี้ก็สบายดีก็ล่ะ
มัน
กินข้าวแซ่บดี
แม่น
บ่เอ่อถ้าอยู่
โอ้แต่ก่อนบ่มีห้ายัง
ถ้าอยู่บ้านแดดแดดออกฮ้อนเด้บ่มีลมเด้อันนี้ยังแดดออกฮ้อนยังมีลมพัด
มีลมมาบ่
แต่ก่อนนี้บ่มีห้าหยังบ่ได้เล่นไพ่ก็ไปนั่งเบิ่งเขาเบิดมื้อ
<laughs> นั่งเครียดกับเขาอีกว่าติ
เล่นไพ่ โอ้เมียนี่ตาหยังแต่ก่
เครียดหนักกว่าเก่าอีก
<laughs> นั่ง
อนนะ
นั่งเครียดอยู่กับเขาอยู่หั่นน่ะบ่
เออ
หนักกว่าเก่าอีก
โอ้เทียนนึงกำลังเล่นไพ่อยู่ว่ะเกือบสร้างดาวเล่นบังหูเหียปังจะไปรู้ผมแตกตุ้มไปถามรถมาเสียโมสิบสองเนี่ยเขารู้จักเลย
<laughs> มิง <laughs>
ถามว่าตาพัดอย่างนี้แล้วมันลงเบ็ดใหม่ๆหันโมตากุ้งตานั่นหันจนว่ามันบ่คือตาพัดนะ
<laughs>
แต่ก่อนบ่ให้โลกับไผนี่บัดส้มนี่บ่แจ้งบ่กราบ
ครับ
บ่แม่น
<coughs>
ตาฮัดก็แล้วกันเถอะเดี๋ยวนี้โอ้ยเขาเอิ้นเล่นก็บ่เล่น
บ่เข้าใกล้ทำ
บ่บ่ไกลครับ
มันบ่เพลินคืออันนี้เด้ <chuckles> อันนั้นเล่นได้ก็เสียเอ้ยเล่นเล่นได้
มากกว่าอีสิบบาทกว่า
ได้ก็จริงเด้แต่ก็ต้องเสียให้เขาไปอีกอะ <laughs>
เออ ก็ยังว่ามาซื้อเงี้ยเบ็ดร้อยสองร้อยนี่เมียนี่บ่เคยว่าเลย
บ่
ขอตังค์ซื้อเงี้ยแดงอย่างนี้เราจกให้ว่าจัง
จกให้เลยอ๋อได้กินเด้ <laughs>
โอ้ แต่ แต่ก่อนนี้ขอตังค์แดงนี่หน้าบูดนี่ชมเยอะเนี่ย
ครับ <chuckles>
เดี๋ยวนี้เรา
โอ้ฮักแพงผัวหลาย <laughs>
เไปเต็กเบ็ดเต้เลยห่อเข้าให้เรียบร้อย
ไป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 หาข้าวหาน้ำให้วะติ <chuckles>
เอ อ
อยู่อยู่เอาให้มันได้หลายๆเด้อติ
เออแต่ก่อนจุลฮดไปบอกคนใหญ่บ้านฮดยาห่อยาวนะเว้ยเนาะ
บ่
เล่นนะ
<chuckles>
เด็กจนเรารู้จัก
คันคันเบ็ดพลิกชีวิตวะเนี่ยสนะ
เอ๊
เบ็ดเปลี่ยนชีวิต
ลูกลูกสองคนแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยข้อตังค์นี่บ่ให้แล้ว
<laughs> ครับ
บ่เคยให้ได้กินจากเที่ยเดี๋ยวนี้เรา
เดี๋ยวนี้เด้
หัดซื้อเบียร์ซื้อหยังใส่ตู้เย็นเบียร์กินแน่นะ
<chuckles> ยังก็เตรียมมาไว้ให้พร้อมแล้วเอาดิ
เออลูกเคยมายามจังหวะได้ปลาบักซ่องโลหกไปพอดีอ่ะวังก้นปีใหม่นะโอ้
สลองเลย
ได้คิดใจอย่างก็ละลูกสาวก็ได้โดนเบิดการโฮมไม้ค้อนเล่นแต่ก่อนนะ
ครับ
โอ้โหเนี่ยมีดเสียจนละมุนเบิดอะแทงอ่ะ
โอ้
โอ้ส่งค่อยเลยละเนี่ยยายอ่ะงอกหมายได้เลยเบิ่งสปาต้าน้อยแหลมๆอ่ะโอ้เหลือเบิ่งเสียเป็นโหเบิดแม่บอกเขาแทงแกแกแทงเอาจนเบิดทิพย์เบิดแทงอ่ะ
อืม
โอ้ยขันโมสิบสองนี่ห้ามวัดแต่หาดนี้เขาเขารู้จักเบิดเนี่ยเงินนี้เบิดไปกับการพนันบ่ซื้อน้อยๆอ่ะรับจ้างบางมือ
เบิดเลยดิไปเล่นน่ะ
มือละพันพันกว่านี่บางทีบ่ทันข้ามมือเบิดแล้วเลยนะไม่ได้กินข้าวอย่างซ้ำงานศพงานได้ในบนเรียงานศพหม้อกำเขาเนี่ยโอ้ยทั้งเวรทั้งคืนเนี่ยเขาจนละว่าแล้วไปบ้านไกลกันท่านแม่มึงนี่ขัดงานศพงานหม้อกำได้เลยมันแต่ซื้อกินแล้วบ่ทัน
มิงมิงอยู่เลย
บ่ทันดึงใช่
ดังดอกดอก
ตอดตอดอยู่
มิงมิงอยู่เลยเอ้า
ตอดอยู่
ยวบลงไปอีกเทียได้น่ะ
มันบ่ค่อยเงียบมันตอดงับทีเดียวก็เงียบ
ไปเลยวะ
สายย้อนนะก็หมุนขึ้นแล้วก็แล้วสายย้อน
ติดบ่เงียบ
มันติดถึงสายนั่นแหละ
<laughs> นี่ทางนี้ของแท้อันนี้เล่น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 
คันหักคันหัก
ทันบ่นอทัน <laughs> โอ๊ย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 เห็นมัน
ได้ไทย
เห็นมันยวบเทียนึงแล้ว ค่อยๆยวบค่อยๆยวบ
นี่ก็ตัว
นี่
ขันเบ็ดเราอ่อนเนี่ยขันอ่อนแล้วยวบนั้นจังเนาะ
เห็นตั้งแต่อันนั้นยังบ่ดังหัวมันค่อยๆยบยบยบ อืม
อ้าว
กินดีปานนั้นบ่
ถึงแล้ว เปลี่ยนจังแท้ได้กลับไปในสารว่ายันรถตกบ่ได้อะ
ฝนตกก็
บ่ตกบ่ตก
ก็อยู่ของเขาสองมือ
อยู่ฮอดเที่ยงคืนก็ได้ <laughs> บ่ตกดอก
ใหญ่เบิดแล้วเบิดน้ำแห้งเมื่อเช้าเนี่ย เพราะว่า เอามาพอปันนี้ตามหลักมัน ห้าโมงแรงก็ยังมาเบิดนี่
ครับ
มาวันนี้โอ้โห เราหันส่วนผสมสามสี่เฮียห้าเฮียแล้ว
หาแล้วนี่ตัวเมียนี่ ทีละทีละครึ่งกระป๋องครึ่งกระป๋อง
ลม ตีลี่เนี่ยเป็ด พันกันลุ้มลุ้มมึงวะ
อืม เอ้า โอ้
ว่าใส่บ่ได้ดอกพอดีไง
<laughs> ร้อน
รอ ไปไปนอนเมื่อคืนว่ายังเก๊กๆบ่ได้แล้วตื่นบ่หลับคนเป็นคนหลับ ทันจำเด้
หลับหลับยักษ์ดิ
โอ้ เมื่อยไปได้ก็สร้างเฮ็ดงานมานี่
สะดุ้ง
ยังต่ำน้อยบ่ได้ละ ล้านนี่นอนไกลบ่ได้
ครับ
ตีนยะน้อยเดียวตื่นแล้ว
ครับ เอ๊ะคันข้างๆคุณคือคืออะ
ตายย้อนหมดแล้ว
บ่ ลมกระแทกก็
เหมือนมันจะแพ้สุดเนี่ย แต่เว้ยค่อยไปออกไปไวนี่ทีนะ
นี่ผมไก่ซีออกไปแล้วเนี่ย ได้ท้ายแล้วดิ
ถ้าเรียก็คนบ่ไล่กันแล้วเนาะเนี่ย
กลับซองแล้วก็
คนเรียสองคนแบบนี้นะ
เหลือซอง
เอ๊ะ เออตัวนี้เปลี่ยนเป็นบ่เห็นแล้วก็เนี่ยเบ็ดอ่ะ
<laughs> หลอนอีกแล้ว
เราได้มาอยู่ใช้กับเพิ่น
โอ้ย
กินเลยแฮะ ทางนี้พวกยอม ตอดยอมกินเลยอะ
ยังบ่ได้เวลามัน
โอ้ได้บ่ได้ธรรมดาเอาแล้วเนี่ยประมาณนี้แหละกินดีกินแล้วพุ่น
บ่
ท้องฟ้าพุ่นแหละ มืดตึ๊บเริ่มมืดแล้ว
มืด มืดตึ๊บมาแล้วดิ เอ๊ะไปหาหมูแมวจักหน่อยกันเถอะ
มืดก่อนแล้ว
แม่นเบิดก่อนมงเบิดก่อน
นั่นแหละมื้อนั้นมาตั้งยี่สิบสามสิบคนพุ่นมื้อนั้น
แม่นบ่
อืม
โอ้ผมไปสิบ่ ทุบหัว
เนี่ยกระป๋องมาปุ๊บมานั่งกินเบียร์กันนะเบียร์สิงสิงเนี่ย
มง
บ่
นั่นแหละ อันนั้นมีแต่กระป๋องตั้งเนี่ยของ
มงเริ่มเข้ามา
บ่
มงนั่นน่ะ
โอ
เขาเห็นน้ำมันจอแล้วเดี๋ยวเขาเริ่มเข้ามาก่อน
้ น้ำมันน้อยแล้วอะเนาะ
เริ่มเข้ามาได้
นี่แสดงว่าอียอนอีกเรื่องนี้ยอนอีดิเกเนียอีกเรื่องนี้ยอนนี่ก็นี่ หมุนไปเมื่อกี้นี่
ไปเดี๋ยวผมไปนอกกันเด้อ
นี่ไก่เริ่มมีเก็บแล้วเนี่ย
เก็บไปสองพันก่อน